จะเพื่อนๆบรรยากาศที่เขาเฮลเกลีนะคะเพื่อนมันจะเป็นเขาหัวโล้นประมาณนี้นะคะบลูเบอร์รี่ป่าจะขึ้นเต็ม บางทีเห็ดไอเห็ดผึ้งสายพันธุ์อ่าหมวกส้ม หมวกส้มขาลายจะขึ้นเยอะนะแต่ปีนี้ไม่เห็นแต่เพื่อนๆจ๋าแต่เขาก็จะมีเห็ดปวกฝรั่งให้เราเก็บด้วยนะดูสามีนิรมนนั่ง เขาจะมาพวก tourist แต่เพื่อนๆจ๋าพวกทัวร์เขาจะมากันเยอะ แถบนี้ทั้งแถบตรงนั้นก็จะเป็นโรงแรมให้เช่านะเพื่อนๆนู้นเดี๋ยว มือนิรมนมันซูมไม่ได้เปียก เนี่ยตรงนี้ก็เป็นโรงแรมแถวนี้เขาจะมาเล่นสกีกันนะเพื่อนๆมาเล่นสกีกัน แถบนี้ทั้งแถบเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าแถบนี้ทั้งแถบก็จะเป็นเขาหัวโล้นหมดเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า ปกติแล้วเห็ดผึ้งสายพันธุ์ ขาลายจะขึ้นเยอะแต่ปีนี้ไม่มีไม่มีนะแถวนี้มีอยู่แต่มันมีไม่เยอะจ้ะเพื่อนๆจ๋าบางดอกก็แก่นี่ละมนมาพี่น้องจ๋าบลูเบอร์รี่ป่าเยอะเลยเต็มเลยแต่มันจะเหมือนกันนะกับลูกอันเนี้ยเหมือนกันคล้ายๆกันเนี่ยเห็นไหมแต่บลูเบอร์รี่เต็มเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่ละมนมา แวะดูเห็ดจ้ะเพื่อนจ๋าแต่ไม่มีเห็ด แต่บลูเบอร์รี่ป่าเต็มเลยจ้ะนี่จ้ะเต็มเขาเลยเพื่อนๆแต่นี่ละมนจะต้องลงไปเอาที่ตักหน่อยนะเนี่ยรถ ไหนดูซิว่าเป็นเห็ดอะไร โอ้นี่กินไม่ได้เพื่อนๆแต่ในหนังสือหนังสือนี่ละมนมันอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเห็ดใช่ใช่พี่น้องกินได้ เห็ดผึ้งขาลายนี่เราเจอแล้วดอกแรกเห็ดผึ้งขาลายเรามันชอบออกกับต้นบลูเบอร์รี่ป่าอย่างเงี้ยเนาะเพื่อนๆเนาะแต่นี่ละมนเดินดูแล้วมันไม่เห็น ขึ้นเยอะปีนี้มันไม่เยอะเพื่อนๆนี่นี่นี่บลูเบอร์รี่เต็มเลย เจอเพื่อนๆนี่ละมนเห็นเห็ดอันนี้เหมือนเห็ดปวกเลยเนี่ยเดี๋ยวนี่ละมนจะเก็บ เก็บใส่ถุงไปเนาะใช่เห็ดปวกไหมเนี่ยเพื่อนๆ ถ้าใคร รู้ เสร็จเอคอมเมนต์บอกนี่ละมนหน่อยเด้อเดี๋ยวนี่ละมนจะไปดูในหนังสืออีกทีหนึ่ง เดี๋ยวนะโอ้ยเป็นหวัด เห็ดปวกฝรั่ง เดี๋ยวนี้ละมนจะไปนั่นในหนังสือ เนี่ยเขาก็มีลิงมีอะไรเหมือนกันนะมีลิงตรงนี้เหมือนกัน เขาบอกเอาไปตำป่นอร่อยเห็ดปวกฝรั่งพี่น้องนี่นี่นี่ งาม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  เดี๋ยวจะไปดูในหนังสืออีกทีหนึ่งว่าใช่เห็ดปวกฝรั่งไหม อ้ายหัวหักหัวหัก หัวหักหัวหัก เถาแล้วดอกพวกนี้ เถาแล้วเถาแล้วไปดูว่าใช่เห็ดปวกฝรั่งไหมเอ่ย ถ้าใช่แล้วก็ไปตำป่นนะพี่น้องเนาะ นี่ถ้าใคร ทราบ คอมเมนต์มาบอกนี่ละมนหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้ละมนจะเก็บแยกใส่ถุงไว้ต่างหากจ้ะอันนี้พี่น้องเห็ดอะไรเอ่ยเห็ดผึ้งขาลายเราหรือเปล่าเห็ดผึ้งเหมือนกันจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ยเห็ดผึ้ง กินได้อยู่อันนี้ นี่ดอกเล็กๆอันนี้ก็กินได้นะเพื่อนๆในหนังสือนี่ละมนก็บอกกินได้เห็ดผึ้งคือกันจ้ะ ผึ้งคือกัน เดินดูต่อ ดูดีๆนี่ขาใหญ่อยู่เพื่อนๆนี่ วิ่งกินได้อยู่จ้ะกินได้อยู่แต่สีเขาเป็นอย่างนั้นเอง ปีนี้ไม่เยอะออกไม่เยอะเลยเพื่อนๆแปลกมาก เออ เพื่อนเราเจออีกดอกหนึ่งแล้วเจออีกดอกหนึ่งแล้วขาลายต้องเดินดูดีๆนะเพื่อนๆนี่สวยไหมเอ่ย สวยไหมสวยไหม นี่จ้ะอุ้ยสวยสวยพี่น้องกำลังออกจ้ะ นี่ สวยมาก สวยมาก เป็นเห็ดปวกหรือเปล่าพี่น้องพี่น้องละมุนเห็นเห็ดปวก แต่ไม่แน่ใจเป็นเห็ดปวกฝรั่งหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ละมุนจะไปดูในหนังสือแต่เก็บไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเผื่อใช่อุ้ยไปตำป่นแซ่บเลยเห็นเพื่อนๆเขาเก็บไปอยู่ เนาะเห็ดปวกฝรั่งหรือเปล่าสามดอกพี่น้องนู่นๆอีกดอกนึง อุ้ยเดี๋ยวเก็บไปก่อนพี่น้องถ้าใช่เราก็เอาไปตำป่นเนี่ยมันก็มีลิงมีอะไรเหมือนกันนะ เนี่ย ใครทราบว่าเห็ดอันนี้ใช่เห็ดปวกฝรั่งหรือเปล่าคอมเมนต์มาบอกนิรมนด้วยเด้อ เดี๋ยวนิรมนจะเนี่ย นิรมนจะไปดูในหนังสืออีกทีนึงเพื่อนๆจ้าไปดูในแอปด้วย ใน Google ด้วยจ้ะโอ้ยขาขาดตัวนี้ นี่โอ้ยมันจ้าแดด นี่ใช่ไหมเอ่ยใช่เห็ดปวกฝรั่งไหมเอ่ยนี่พี่น้องจ้า สองดอกแล้วนี่อีกดอกนึงจ้ะ อีกดอกนึงอีกดอกนึงโอ้ย งามเลยพี่น้องกำลังขึ้นจ้ะ โอ้ยอย่าหักนะครับ อย่าหักนะครับโอ้ยแดดจ้าขนาดเลยพี่น้องเลยคนน่ะ เอ้ยยังงามเลยพี่น้องกำลังขึ้น นี่เราได้สามดอกแล้วอุ้ยถ้าใช่เห็ดปวกฝรั่งอร่อยเลยนี่ละมุนจะไปตำป่นเดี๋ยวเพื่อนๆจ้า นี่สวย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  นี่ใช่ไหมเพื่อนนี่ใช่อีกดอกนึงไหมนี่ โอ้ย แมนบ่แมนเห็ดปวกฝรั่งบ่นี่แมนบ่นี่โอ้ยถ้าแมนถ้าแมนแซ่บเลย แมนก็ดีเลยพี่น้องนี่นี่ละมุนจะเอาลงไปเบิ่งในหนังสือก่อน นี่นี่นี่เขามีลิงด้วยนะ นี่ท้องเขาก็ประมาณนี้เพื่อนๆเนี่ย นี่ ชัดไหมมันสะท้อนแสงไหมเพื่อนๆ ใช่เห็ดปวกฝรั่งไหมเอ่ยคอมเมนต์มาบอกทีละมนด้วยตื่นเต้นปีแรกที่เก็บเห็ดปวกฝรั่งโอ้ยเน่าเลยดอกนี้ เท่าเลยพี่น้องเนี่ยว้ายพุ่นนะ เท่าแล้วเท่าแล้วโอ้ทากกิน มาแย่งทากพี่น้อง มาแย่งทากแต่เท่าแล้วดอกเนี่ย เท่าแล้วนี่ก็เท่าแล้วในดอกเนี่ย มาแย่งทากกินได้ป่ะเนี่ยโอ้ยพี่น้องแต่แม่นกะคักเลยแหลมเลยเนี่ย แม่นบ่แม่นบ่เนี่ย แม่นบ่จ้ะแม่นเห็ดปวกฝรั่งบ่พี่น้องเนี่ย มีลิงมีอะไรอยู่จ้ะเนี่ย คอมเมนต์มาบอกนิรมนเด้อในปีแรกได้ที่นิรมนเก็บเห็ดอันเนี้ยเห็ดปวกฝรั่งนี่พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวนิรมนจะเดินหาดู นานๆหน่อย เราก็เดินตักบลูเบอร์รี่ไปด้วยนะเพื่อนๆ ตรงไหนมีเยอะเราก็ตัก หาเห็ดไปด้วยเก็บบลูเบอร์รี่ป่าไปด้วย เดี๋ยวจอดเก็บบลูเบอร์รี่ป่าก่อน เก็บบลูเบอร์รี่ป่าเพื่อไปเอาที่ตักในรถแล้วพี่น้องจ้ะ เนี่ย เอาไปไปกินเล่นในรถ มีไหมเอ่ย จุดนี้ไม่ค่อยมี เพื่อนๆใช่เห็ดปวกฝรั่งไหมเอ่ย ใช่ไหมเอ่ย ดอกนี้ใช่ไหมเอ่ย นี่เพื่อน นี่ ขายาว งามงามงาม โอ้ยปวดขาพี่น้อง ปวดขาปวดขา เพื่อนๆจ้าเราเจอเห็ดปวกฝรั่งแล้วจ้ะ สวยสวยสวยเลยโอ้ยขอให้เป็นเห็ดปวกฝรั่งอีหลีเด้อพี่น้องนี่มันจะไปเบิ่งสิเก็บไปหลายๆย่างเลาะหาเบิ่งพี่น้องบ่ งามบ่งามบ่บ่ แม่นบ่แม่นเห็ดปวกฝรั่งบ่คอมเมนต์มาบอกหนูหน่อยเด้อ นี่ ปีแรกนะที่นี่ละมนเก็บเห็ดอันนี้พี่น้องเนี่ย เขาบอกตำป่นตำแจ่วแซ่บเห็ดปวกฝรั่ง แม่นบ่พี่น้อง คอมเมนต์มาบอกหนูหน่อยเด้ อย่างเลาะหานตามป่าเขาหัวโล้นนี่สิล่ะพี่น้องพูดนะ งาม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  สวยไหมครับสวยไหมครับพี่น้องเจอขอให้เป็นเห็ดปวกฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยดอก ตุมุที่มีพอดีกินจำถ้าเป็นเห็ดปวกฝรั่งอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวเก็บไปใส่ไปดูในหนังสือ ไปดูใน Google ต่อแต่เพื่อนๆจ้า ว่าใช่หรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกนี่ละมนหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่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  เจออีกแล้วเพื่อนๆเจออีกแล้วนี่ โอ้ยขอให้เป็นเห็ดปวกอีหลีเด้อที่ได้แซ่บๆพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ตุ้มติมิ โอ้ยกล้องนี่ละมนมันคือจ้าแต่ละพี่น้อง อุ้ย มันขึ้นน้ำป่านะนี่เนาะเห็ดอันนี้เก็บไป เบิ่งพี่น้องเอ้ยปีแรกเด้อที่เก็บเห็ดปวกฝรั่งโอ้ พุดะพุดะ อ้ายมันแม่นอยู่พี่น้องเอ้ยมันคือจ้าแต่โทรศัพท์นี่ละมนโอ้ยพี่น้อง โอ้ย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 งามแท้ๆนี่พี่น้องเนี่ย โอ้โอ้ เอาแค่นี้ แก่อยู่เนาะพี่น้องเลย โอ้ยกินได้อยู่พี่น้อง กินได้อยู่กินได้อยู่เห็ดผึ้งขาลายจ้ะขาลายขาลาย นี่ พี่น้องนี่ละมนไม่รู้เป็นเห็ดอะไร ไปดูกัน นี่เห็ดผึ้งขาลายอุ๊ยป่านี่เพิ่งเริ่มออกเลยจ้ะพี่น้องนี่ ป่านี่เพิ่งเริ่มออกจ้ะนี่ ผึ้งขาลายเพื่อนๆจ้า ป่านี่เพิ่งเริ่มออกเนาะ โอ้งามพี่น้องขาโอ้ขาเพิ่น ขาแน่นขนาดโอ้โห โอ้พี่น้องโอ้ขา ขาแน่นขนาดพี่น้องเอ้ยคุณอ่ะโอ้ย งาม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 คักพี่น้อง งามคักว้าว นี่ จ้าไปจ้าพี่น้องจ้า ไปเดินรถดูกันตัว พี่น้องอีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งดอกหนึ่งโอ้พี่น้องจ้าสนุกแล้ววันนี้สนุกแล้ว เฮ้ย มีอีกดอกหนึ่งพี่น้องเนี่ย นี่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 โอ้ยขาหักปะ ขาหักแม่นี่นี่นี่ สายพันธุ์นี้ก็อร่อยอยู่นะเพื่อนๆบางคนเขาจะไม่เก็บกิน สายพันธุ์นี้อร่อยอยู่จ้ะเพื่อนๆจ้า ลูกมันใหญ่มันบหลงบแหลม มีลูกดิบด้วย นี่เห็นไหมเพื่อนๆโอ้โอ้โอ้คาไหม กิ่งไม้กิ่งไม้ ลูกไปเรื่อยก็ได้เลย ใส่เจียมแซ่บพี่น้อง เชื่อมใส่น้ำตาลนะนะกวนไปกวนไปเรื่อยๆจนเข้ากัน นี่คนบ่เคยเห็นดอกเป็น มาเด้อพี่น้องมาซอยนี่ละมนเก็บบลูเบอร์รี่นะจ๊ะบลูเบอร์รี่ป่าจ้า สังเกตลูกอย่างเงี้ย อันเนี้ย นี่ละมนไม่แน่ใจนะว่าลูกอันนี้กินได้ไหมแต่แต่เราจะเก็บเอาเป็นบลูเบอร์รี่อย่างเดียวเนาะเพื่อนๆเนาะ เก็บแต่บลูเบอร์รี่อย่างเดียว เยอะอยู่นะ เต็มเลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ย เต็มเลยเต็มเลย เห็นบ่เห็นนี่ละมุนบ่ ตั้งกล้องยากพี่น้อง นี่ละมุนบ่ได้ขากล้องหนักๆมาบลูเบอร์รี่ป่าเต็มเลยพี่น้องจ๋า เต็มต้นเลย นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋าเต็มเลยจ้ะ มาเด้อมาซอยนี่ละมุนเก็บบลูเบอร์รี่ป่าเด้อเพื่อนๆเด้อ เก็บไปทำแยม ไปไปนั่งกินเล่นกัน เยอะเลยจ้ะเพื่อนๆ เยอะเลย ดอกโลนี่ นี่พี่น้องตรงนี้ดก ตรงนี้ดกมันสนระวังมันมีลูกดำๆนั้นด้วย ก็จะขึ้นพลืดไปเรื่อยค่ะต้นบลูเบอร์รี่ป่า เต็มเลย ลายขนาดพี่น้องมาเด้อมาซอยนี้ละมนเก็บเด้อ ดกมากบลูเบอร์รี่ดกมากเพื่อนๆ ดกอยู่พี่น้องนะหน่วยน้อย มันดกอยู่ โอ้ยยังนะผม เป็น มันดืดเป็นก้อนหินนะนะ ปูข้างล่างเต็มอยู่เดี๋ยวให้ช่างลงไปเก็บกันข้างล่างพี่น้องไปไปเอาข้างบนก่อน เก็บ มาดูเห็ดพี่น้องแต่ตรงนี้เห็ดเรายังไม่ออกแต่เรามีบลูเบอร์รี่แล้วก็แวะเก็บบลูเบอร์รี่ก่อน นี่ดกมากเลยนี่นี่นี่พี่น้องนี่ นี่ดกมาก นี่จ้ะลูกเบลอเลยเพื่อนๆเนี่ย อุ้ยนี่นี่นี่เรามันเปิดให้เบิ่งเนี่ย พี่น้อง เปิดเปิดเปิด ดกดำเต็มป่าเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่ นี่ลูกลูกใหญ่เลยเนี่ย ตาลายปะ ตาลายปะพี่น้อง อุ้ย ตกเลยเพื่อนๆแต่เดินต้องระวัง เดินต้องระวังมากๆเลย อันนี้ห้ามเก็บนะลูกเนี่ยนี่เรามันไม่แน่ใจ พี่น้องโอ้ย นี่ หน่วยมัน ดำๆเลยจ้ะ ดำๆ หน่วยดำๆกุ้งกิม หมูก็จะกลถามนี่ละมนว่า แม่นบักหว่าว่าท่านโอ้ยนี่ละมนก็อดหัวมาได้ หมูก็ได้ ปีนก่อนพี่น้อง ไม่ได้เอาขากล้องใหญ่นักๆมาตั้งๆอยู่ โอ้พี่น้องงาม ดำกุมงขี้มีพี่น้อง โอ้ ดำกุมงขี้มี แป๊บเดียวพี่น้อง โอ้ย ปวดหลังปวดหลังกุมงขี้มีนี่ ก็เห็นไหม นี่ ม่วงๆนี่แม่นหมดเลย บางต้นก็ดำคุ้มมุมอยู่พี่น้อง หน่วยมันใหญ่ เห็นตกเลยเป็นหิน เป็นร่องเป็นร่องจ้ะพี่น้องจ้ะ เราไม่ได้ไปเก็บไปขายนะเพื่อนเราเก็บไปกิน ที่จะแบ่งให้เพื่อนไปทำแยมด้วย ม่วงๆใช่หมดจ้ะ ใช่หมดเลยสีม่วงๆนี่ โอ้โอ้โอ้ เราต้องระวังที่เราจะไปตักลูกสีดำนี่นะ อันนี้ไม่ใช่ แต่นิลมนไม่แน่ใจว่ามันกินได้ไหมลูกนั้นนะ เราก็ได้ประมาณนี้แล้วนะครึ่งถังแล้วจ้ะเพื่อนๆครึ่งถังแล้ว เจออีกแล้วเพื่อนเจอสองดอก ถ้ามันดอกตูมนี่ละมนจะมองไม่เห็นนะเห็ดอันเนี้ยกำลังออกเลยจ้ะ นี่ let's go ขายาว อุ้ย ทอนมาขึ้นพี่น้อง นี่สองดอกยังกินได้อยู่จ้ะ กินได้อยู่จ้ะเพื่อนๆจ้าสองดอกสองดอก ใหญ่อยู่เด้อ สองดอกบลูเบอร์รี่ป่านี่ละมุนก็ได้ <laughs> เก็บบลูเบอร์รี่ไปด้วยพี่น้องเล่นๆเดินหาเห็ดไปด้วย พี่น้อง ม่วงม่วง ม่วงดำก็มี กูมุมอยู่ ตักเอาลูก โอ้ย ปวดหลังแห้งพี่น้องเลยก้มหลายก็บ่ได้ ก้มหลายก็สิตายปวดหลัง จะเลือกเอาใบไม้ออกพี่น้อง ไปใส่ตะแกรง ใส่ตะแกรงก็สิกู้อ่างหลังใส่น้ำ เก็บไปกินนะพี่น้องไม่ได้เก็บไปขายหรอก โอ้ย เด้อมาช่วยเก็บเด้อพี่น้องเด้อ หินกันหลายๆพี่น้องเอ้ยหินหลายครับ จ้าเราได้เต็มเกือบเต็มคู่ถังเนาะนี่ละมุนก็ขี้เกียจละ อยู่ข้างทางจะเป็นเพื่อนข้างทาง เต็มกิโลน้อยเกือบเต็มกิโลน้อย นั่ง แยกกันด้วยปะเนี่ยแยกขี้เหงื่อพี่น้องซิเมื่อไว้กิน เล่นอยู่งานโอ้ยแมง แต่พี่น้องโอ้ยร้อนดูแขนนี้ละมุนไปเก็บเห็ดบ้านสาวสกลเห็บกินเต็มเลย นี่บลูเบอรี่ที่เราเก็บกันวันนี้นะคะเกือบเต็มถังจ้ะเพื่อนๆจ้ะมือแหลมือดำหมดเลย มามามากินกันสุขุสุคน เก็บมากินจะไม่ได้เก็บไปขายไม่ได้เก็บไปเชื่อมนะเพื่อนๆนี่ละมุนเก็บมากินเล่นๆเนี่ยจ้ะเดี๋ยวกลับไปล้างที่บ้านแล้วก็ จีไปคัดไปใบมันออกก็กินอย่างนี้เลยวิตามินจ้ะเพื่อนๆวิตามินดีมากๆเลยเนี่ยบลูเบอรี่ อุ้ยแมลง อืม ออกเปรี้ยวๆหวานๆ กินไหมยอน แฟนนี่ละมุนชอบกินพี่น้อง ดูกันสเปซให้เงินผมนะแฟนหนูอายอายกล้อง เห็ดไม่มีไปพี่น้องเห็ดไม่มี กินสดๆเนี่ยอร่อย เอาไปกวนเอาไปกวนเนาะกวนเห็ดแยมพี่น้อง เสียงจะดังนะเพื่อนๆอยู่ติดทาง ตรงนี้เขาจะจอดพักแคมปิ้งได้ พักเข้าห้องน้ำเนี่ยสาธารณะเนี่ยป่าไม้เนี่ย กินด้วยกัน อืม มันเยอะอยู่ตอนนี้เรามันขี้เกียจเก็บพี่น้องปวดหลัง ออกมาขับรถเล่นเก็บเห็ดเก็บหอนไป เห็นบลูเบอร์รี่ป่ามันดกเต็ม เดี๋ยวจะบอกเพื่อนให้มาเก็บ กินด้วยกันทุกคนเด้อ กินเมื่อนี้ละขี้เหี้ยเนาะ <laughs> มันออกไปเปรี้ยวหวานๆพี่น้อง บางต้นก็หวานหวานบางต้นก็ส้มๆบางต้นก็ขมๆ โอเคจะพี่น้องจานี้ละมุนก็จะขอฝากคลิป ย่างเลาะเก็บบลูเบอรี่ป่าบนเขาหัวโล้นนะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็วันนี้นี่ละมุนได้เห็ดปวก เห็ดปวกฝรั่งแต่แต่นี่ละมุนไม่แน่ใจนะเพื่อนๆเพราะเป็นครั้งแรกที่นี่ละมุนเก็บ นี่ละมุนก็ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดปวกจริงๆหรือเปล่าถ้าใช่เห็ดปวกจริงให้พี่น้องคอมเมนต์มาบอกนี่ละมุนในเด้อนี่ละมุนจะได้เก็บไว้กินเนาะแต่เก็บเก็บมาอยู่เพื่อนๆแต่เก็บมาอยู่ในรถอยู่ เอ่อก็ได้เห็ดผึ้งนิดหน่อยจากเพื่อนๆได้ได้แค่ไม่กี่ดอกมันแก่หมดเนาะแต่ดีละมนก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็เด้อพี่น้องเด้อขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชม นี่ละมนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้นี่ละมนโบซิรุ Channel นี่เด้อพี่น้องเด้อขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ bye bye เอามากินนำกันเด้อทุกคนทุกคนนี่นี่นี่ บลูเบอร์รี่ อันนี้นี่ละมนกินผู้เดียวขี้แตกเลยพี่น้อง โอเค bye bye love you love you thank you for watching my channel นะคะ